สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้นะคะ แจ้งข่าวด่วนค่ะ เลขลับสายเที่ยงตรง มีหลายลับด้วยค่ะท่านผู้ชม ก่อนอื่นเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อต่อไปของทางช่องนะคะ แต่ว่าเลขเพิ่นที่ให้เขาเลขเพิ่นที่ให้มานี่ก็แนมมานี่ก็เข้ามาสามงวดติดแล้วค่ะ ล่าสุดเมื่อกี้นี้มันเข้าที่เก้าเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
อิหยังมันมันเต็มหมดเลย
ทางเพจเป็นยังไงคะ ชัดนะคะ ค่ะ ให้เขามาแล้วสามงวดติดบัดนี้งวดนี้ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันแม่แม่ เอฟ ซี นะคะค่ะบัดนี้ว่าไปว่าถูกแล้วล่ะมันกินข้าวกินปลากันไปเนาะค่ะ คุณแม่จ๋าตอนนี้ก็จะประมาณสี่ห้าโมงเช้าเราบอกคุณแม่สี่โมงจะห้าโมงแล้วนะคะท่านผู้ชม อืม ค่ะงวดนี้เอาไปแนมเบิ่งก่อนแม่ ว่ามักบ่เฮาแนมเบิ่งก่อนจักงวดหนึ่งอย่าเพิ่งซื้อค่ะผู้ใดมักก็ลงทุนได้เลยจังซี่เนาะแม่เนาะเออ เลขบนสิมีสองหางเลขล่างสิมีสองหางค่ะ ไม่ได้มีเยอะ แต่ว่าเลขงวดนี้เป็นตะมาเจ็ดบ่ค่ะท่านผู้ชมเมื่อวานตามที่ไปตามอยู่อันดอนปูตาเนาะค่ะท่านผู้ชม ที่ว่าตะกี้น่ะดังคักดังแน่สมัยตะกี้ใจบุญปันไปซ่องเบิ่งหอยไหมค่ะไกลหนทางแน่เนาะค่ะรถก็สิดังแน่สิบแพ็คเด้อเอกค่ะ อืม เตรียมสมุดปากกานะคะ เตรียมสมุดปากกาแคปหน้าจอนะคะ เลขลับวงใน สายเที่ยงตรงค่ะท่านผู้ชม บางคนก็ว่าเลขงวดนี้บ่มีเจ็ดดอกแอดเพิ่นจะบ่ให้ออก เลขติดเจ็ดว่าซั่นเฮาก็ซื้อเลขติดอื่นตัวเนาะในกลุ่มในกลุ่มกับในกลุ่มอ่ากลุ่มฟรีก็ยังไม่ลงน่าจะเป็นวันนี้ตอนห้าโมงเย็นค่ะ เดี๋ยวลงให้เด้อเออเป็นยังไงทางเพจชัดเจนไหมคะคุณแม่ ชัดเจนไหมเอ่ยอยู่ในเพจคือไงแท้เอออ่ะเตรียมสมุดปากกาค่ะ เตรียมสมุดปากกาเดี๋ยวขอให้ได้จักสามนาทีก่อนนะคะสามนาทีนะคะ อืมเลขวันนี้งามอยู่เด้หนูว่างามมาก
หนึ่งสองห้าหก
ฝันสืบยิ่งสามคืนสี่สี่รอบประมาณบ่ค่ะที่ว่าสามคืนติดกับบ่แม่นเนาะค่ะสามสี่รอบแล้วค่ะท่านผู้ชม
พอแล้วพอแล้ว
อืม เนาะ
อื
อ่ะ เตรียมสามนาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวทางทาง YouTube แคปหน้าจอก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเป็นทางเพจก็ได้ นี่ค่ะเลขลับวงในสายเที่ยงตรงนะคะ เดี๋ยวของเจอูหันมาอย่างนี้ก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เลขลับวงในสายเที่ยงตรงค่ะ เพิ่นให้มาบนสามสองแปด ห้าหนึ่งแปดค่ะ ส่วนล่างให้ที่สองเจ็ดและสี่เจ็ดค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ค่ะบ่มักงวดนี้ก็ลองแนมเบิ่งก่อนเนาะคุณแม่ ให้แนมเบิ่งก่อนจ้ะ เพราะว่าเลขเพิ่นเข้ามาสามงวดแล้วเด้ อันนี้เป็นเลขลับสายเที่ยงตรง งามอยู่ดีแต่ว่าหนูมักเจ็ดสองเพราะว่าเจ็ดหนึ่งมันดังแฮงหนูอาจจะว่าเป็นเจ็ดสองหรือสองเจ็ดเจ็ดสองนะคะท่านผู้ชม นี่ล่ะ แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ในกลุ่มยังสามารถเข้าได้อีกค่ะ เข้าได้อีก เดี๋ยวงวดนี้สิร้อยเลขหลังกล่องสายเจอุมาปล่อยให้ จุจุไว้ค่ะ <laughs> บางคนก็ว่าบ่เอาดอกลูก เอาเลขลูกคั่นละกะลองเบิ่งนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าแต่เลขหนูนี่ก็หลายสำนักแล้วเด้บ่ว่าสิเป็นเลขลับวงใน อ่า เลขหวยซองสายมืด เลขลับสายสิบสี่ท่านผู้ชมเบิ่งดีๆเด้อว่ามันมาตรงกันกับเลขสายสิบสี่เฮาโตหนึ่งอยู่เด้ โตใดว่าติสามสองแปดของเพิ่นให้ที่แปดสามและแปดสี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ละเอาลองแคปหน้าจอนะคะ ทางเพจทันไหมคะ นี่ ทันไหมเอ่ยมื้อนี้ก็จะไปตามหลวงตาปริศนาให้นำค่ะมื้อนี้สิออกไปตามหลวงตาปริศนาแล้วก็อาจารย์ดงนาเพลินเนาะค่ะ อาจารย์ดงนาเพลินกับเขาที่เก้าหนึ่งตรงๆเลยเด้ เขาที่เก้าหนึ่งตรงๆสองงวดติดแล้วค่ะ อาจารย์ดงนาเพลินแต่ว่ามันค่ายากไหมคะท่านผู้ชมค่ายากหลายก็เลยบ่ได้ออกไปตาม แต่ว่างวดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวใจบุญจะไปตามให้นะคะจะเริ่มปุ๊กคลิปแล้วค่ะใกล้หนทางเนาะตอนนี้เอามานั่งอยู่หน้าบ้านว่าน้องใจบุญมาเล่นอยู่ข้างในค่ะเพิ่นเปิดโทรศัพท์ค่ะงวดนี้เป็นตะถือเลขสามตัวอีกได้หนูหนูฝันหนูฝันคืนที่แรกหนูฝันว่าหนูถือยิ่งสามนัดแตกออกสามชิ้น แตกออกเจ้าโตเจ้าของน่ะแตกออกเป็นสามชิ้นสามตอนเห็นไหมคะท่านผู้ชมบัดนี้บ่แม่นว่าเป็นคืนที่สองเด้รอบที่สองยังฝันว่าเจ้าของน่ะถูกไล่ยิงอู้ยพี่น้องไล่ยิงกันแบบเอาปืนไล่ยิงกันปืนสามแปดนะคะท่านผู้ชม ไล่แบบไล่ยิงกัน พี่น้องแบบว่าจะว่าไงล่ะ เป็นคนหนึ่งน่ะ เป็นของปัวเส้นน้อย คนหนึ่งเป็นบุญนำโชค คนหนึ่งเป็นบุญพารวย มีแต่พี่น้องเป็นแบบพี่น้องกันนั่นสิค่ะ เป็นเขยเป็นน้องเป็นหยังกันนั่นสิแหมค่ะ นั่นล่ะ บัดนี้ล่าสุด หนูก็ยังฝันอีกฝันว่าเขามาไล่ยิงไล่ไล่หนูลีจังได๋หนูน่ะพยายามที่จะไปรีเพิ่นยิงเขาตรงเนี้ยยิงเขาบาไลน่ะสามนัดปังปังปังแต่ว่าเลือดน่ะออกก็ว่าเลือดออกบ่หลายดอกแต่ว่าถูกยิงแล่นไปรีอยู่หม้องใดเพิ่นก็พยายามสินำฆ่าหนูให้ตายว่าซั่นเป็นไปได้ว่างวดนี้หนูว่าหนูสิถูกเลขอีกเด้เพราะว่างวดก่อนที่หนูถูกเลขสามตัวแล้วก็สองตัวบนสองตัวล่างน่ะ หนูน่ะอ่าฝันว่าเจ้าของน่ะไปค้นเอาข้าวมากองไว้เต็มอยู่หนูเลยว่าข้าวนี่ต้องเป็นเก้าบัดนี้คืนที่สองมาหนูฝันเห็นช้าง มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่คอช้างหนูเลยหนูจำได้ ที่มันออกเก้าหนึ่งตอนนั้น หนูเลยว่าถ้าไม่เป็นเก้าหนึ่งมันจะเป็นเก้าสามว่าซั่นหนูว่าเด้นี่หนูก็เลยซื้อเก้าหนึ่งค่ะ แต่เก้าเจ็ดที่จริงหนูบ่ได้มักเลยบัดนี้หนูก็เลยมาตัดเอ่อหนูมักเก้าเจ็ดศูนย์แห้งเนาะหนูก็ซื้อเก้าเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดวิ่นไปวิ่นมาแล้วก็ศูนย์เก้าเจ็ดก็เลยว่าเอาศูนย์อ่าเอาเก้าเจ็ดไว้นำจักหน่อยก่อนนะบัดนั้นเก้าหนึ่งน่ะหนูเอาหลายอีหลีหนูเอาเยอะมากเลยเก้าหนึ่งน่ะหนูมักแห้งค่ะ แล้วเลขสามตัวหนูก็ก็มักอยู่แต่ว่าก็มักเก้าเจ็ดศูนย์มากกว่าเขาออกเก้าเจ็ดศูนย์หนูจะได้เป็นแต่เลขสามตัวหนูจะได้เป็นล้านนะคะ แต่อันนี้รวมๆกันแล้วได้สี่ห้าแสนนะคะ เอองวดนี้เอาใหม่อีก ท่านผู้ชมว่าฝันจังไดเว้าสู่แม่ฟังแน่แต่แม่ตีเอาบางคนก็ถามว่าหนูเกิดพศเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ ที่จริงแล้วมันไม่เข้าอายุ หรือว่าเป็นไปได้บ่งวดนี้จะแตกบ้านเลขที่นี่บ่สองศูนย์สี่นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่สองศูนย์สี่เพราะว่ามื้อนั้นเนาะหลังจากเลขออกแล้วหนูก็กราบหัวบ่นอนหนูก็บอกว่าปู่เอ้ยให้หนูถูกเลขสามตัวตรงๆ อีกแน่ค่ะงวดนี้หนูขอนำแน่จักงวดหนึ่งถ้าหนูถูกสามตัวตรงๆ ปีใหม่นี่หนูจะจ้างหมอลำมาลงเดินหน้าบ้านนี่ให้เลยค่ะแม่นสิบ้านยังบ่เสร็จสมบูรณ์แต่ที่จริงบ้านยังไม่เสร็จสมบูรณ์เด้อค่ะ ขึ้นมาอยู่ก่อนแต่ว่าข้างในบ้านอะไรมันเสร็จแล้วเหลือแต่ครัวนะคะเหลือแต่ครัวเฉยๆเดี๋ยวช่างจะเข้ามาอีกประมาณสองสามวัน เพิ่นบอกว่าครัวเฮ็ดบ่โดนดอกว่าซั่นให้เบิ่งโลดครัวก็ได้เฮ็ดกินอยู่หน้าบ้านกันท่านผู้ชม เพราะว่าตรงนั้นมันควันแห้งแหมค่ะบัดนี้น้องใจบุญอัน มันอยู่ไกลหม้องร้านเพิ่นซ่อมรถเวลา คือว่าล่ะเนาะค่ะท่านผู้ชมทำมาหากินไผมันเฮาก็เว้าให้กันบ่ได้เนาะแต่ว่ามันควรเฮาก็พยายามสิออกมาจากโล่งๆจังซี้ก็สงสารลูกเนาะก็เลยขึ้นมาอยู่ก่อน แต่ว่าในบ้านในอะไรมันเสร็จแล้ว เดี๋ยวถ้ามันท่านผู้ชมก็บอกว่าถ่ายรอบบ้านให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นนี่ละถูกงวดนี้ละสิเอิ้นมาเบิดเลยแม่ๆ เอฟ ซี เฮาอยากขึ้นมาเนาะอยากมาเห็นเนาะเอานี่ล่ะก็เลยเว้าความฝันสู่ฟังเดี๋ยวเลขหลังกองเพิ่นก็สิมา อ่าก่อนหวยออกหนึ่งวันเนาะตัวเน้นนะคะ แล้วก็เลขหวยซองก็คือสิเน้นก่อนหวยออก วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่สิบแล้วนะ อีกห้าอีกห้าวันค่ะเลขออกแล้วได้รู้ผลแล้ว เจ้ามือจ่ายเงินยังบ่ครบอยู่ค่ะท่านผู้ชม เลขจะมาอีกแล้ว จะได้เงินอีกแล้วเฮานะ <laughs> อ่ะให้แคปหน้าจออีกรอบนึงเด้อ นี่แคปหน้าจออีกรอบนึงค่ะ เลขลับวงในสายเที่ยงตรง แคปหน้าจออีกรอบนึงเลยค่ะ อ่า เห็นกันทุกช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ ทาง YouTube คุณแม่คุณพ่อถ้าบ่มักก็แนมเบิ่งก่อนงวดนี้ ตามที่น้องเจบุญแนมหนูแนมมาสามงวดแล้วค่ะ มันก็เข้าแต่ว่างวดนี้เราเอามาออกช่อง มันจะเป็นยังไง แนมเบิงค่ะแม่ แนมเบิงงวดนี้ก่อน ถ้ามันเข้าจังซื้องวดหน้าก็ได้เด้อ หนูบ่แนมค่ะ หนูซื้อเลยว่าหนูมักเลข เลขที่เพิ่นในนี่หนูมักทุกตัวเลย หนูมักแปดหนึ่งสี่แปดหนึ่งห้างวดนี้ นี่ แต่ว่าหนึ่งสี่มันสิเป็นตะออกบ่มันเป็นเลขที่รถทัวร์พลิกคว่ำมาเนาะท่านผู้ชมก็มีโตนเพิ่นอยู่เนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็สิบนาทีแล้วบัดนี้สิอำลาพาจากอีแม่เด้หนูจะไปตามหลวงตาปริศนาแล้วก็อาจารย์ดงนาเพลินค่ะท่านผู้ชมบ่มีหยังหลายค่ะ คลิปนี้ขออวยพรให้แม่แม่ เอฟ ซี ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกัน โชคโชคเฮงเฮงปังปัง วันที่สิบหกเรามาลุ้นกันที่บ้านหลังนี้เฮงเฮงปังปังรวยไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ